ทำไมเขาถึงไม่เลือกเราสักที สวัสดีครับผมครูร็อปสอนจิตวิทยาความรักสายดำข้อแรกครับเพราะเราง่ายกับเขาเกินไปครับเราอาจจะมีอะไรเขาเร็วเกินไปนะครับเขาก็เลยรู้สึกว่าคุณง่ายเกินไป การที่เราได้อะไรมาง่าย ๆนะครับเขาจะเห็นว่าสิ่งนั้นไม่มีค่า ข้อสองนะครับเพราะเขาเห็นว่าคุณเป็นคนเรียบๆจืดๆอะไรก็ได้นะครับ ไม่แต่งตัวไม่แต่งหน้านะครับเเขาพูดอะไรก็ยอมรับหมดนะครับ แบบนี้เขาจะเห็นว่าคุณว่าเป็นของตายนะครับ แล้วก็ เขาก็จะรู้สึกว่าคุณน่าเบื่อ เขาก็ไม่อยากเลือกคุณ ข้อสามครับ คุณเป็นคนดราม่านะครับ ไม่มีใครอยากอยู่กับนางมารร้ายนะครับ เอะอะก็ดราม่านะครับ อยู่ด้วยแล้วหนักนะครับ เขาอยากจะอยู่กับคุณเพราะว่าเขาอยากมีความสุข ข้อสี่ครับ เขากังวลนะครับว่ากลัวว่าจะเลือกผิดคน หรือเขากำลังคุยกับอีกคนนึง หรือเขายังลืมแฟนเก่าไม่ได้ เขาก็เลยกลัวไม่กล้าที่จะเลือกคุณ ข้อห้าครับ เพราะว่าเรายอมเขามากเกินไปนะครับ พอเรายอมเขามากเกินไป เขาก็จะเบื่อเรานะครับ แล้วก็เขาก็ไม่อยากเลือกเรา ข้อหกครับ เพราะว่าเราอ่ะไม่ใช่สเปคเขาตั้งแต่แรกแล้ว เขาคบคบไปอย่างนั้นครับ พอคบไปสักพักเขาก็จะเริ่มหาคนที่ ใช่สเปคของเขาแล้วสำหรับใครนะครับที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรือเริ่มเสื่อมนะครับ ครูแนะนำมาลงคลาส Dark Game นะครับ เป็นจิตวิทยาสายดำนะครับ ที่จะทำให้เขาคลั่งรักคุณตลอดชีวิตนะครับ ขาดคุณแล้วเขาจะร้องไห้เหมือนน้องหมาน้องแมวนะครับ ขาดคุณแล้วเขาจะคิดฆ่าตัวตายนะครับ ขาดคุณแล้วนะครับเขาจะไม่สามารถรักใครได้อีกตลอดชีวิตนะครับ เป็นโรคซึมเศร้านะครับ วันนี้นะครับเราอย่าปล่อยให้ไข้หวัดนะครับกลายเป็นมะเร็ง ความสัมพันธ์ต้องรีบแก้นะครับ ใครสนใจครับแตะลิงก์หน้าโปรไฟล์ครูหรือทักมาทางข้อความ เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ สวัสดีครับ